สวัสดีครับพบกับผม Dr.First Archery Clinic นะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะเป็นการ แนะนำนะครับแล้วก็สอนวิธีการ hook แล้วกัน hook คืออะไร นะครับ hook คือการนี้เรียกว่า hook นะครับ hook ก็คือใช้เกี่ยวสายธนูนี่นะครับ hook อย่างนี้อ่ะดูนี่นะครับ ซูมก็จะเป็น manual หน่อยเดี๋ยวผมเดินเข้าไปหาเอง <laughs> นี่นะครับ hook การ hook นะครับตอนนี้เราพูดถึงในธนูเป็นตัวไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ recurve กับ barebow ทีนี้ตัว recurve กับ barebow นะครับลักษณะก็คือเหมือนกัน barebow ก็คือแค่ไม่มีอุปกรณ์ที่ เขาบังคับนะครับก็คือไม่มีศูนย์ไม่มี strap นะครับปัจจุบันมีแค่นี้ส่วน recurve ก็จะมี strap มีศูนย์นะอันนี้คัน disc ของสนามนะครับคันฝึกหัดนะทีนี้เรามาฝึกกันยังไง ถ้าในกรณีของ step ปกติก็คือใส่ nock ดูด้านนี้ นะครับ ใส่ nock เข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่ท่านี้เนาะอ่ะดูนะครับการ hook คืออะไรวันนี้เราสอนการ hook นะ hook การเกี่ยวแบบนี้นะครับ การ hook ของ barebow กับ recurve เนี่ย มี2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ เอาของ barebow นะครับ three under ตัวนี้ เกี่ยวเข้าไป3นิ้วนะครับทำเหมือนตะขอที่เขาเรียกว่า hook มันคือเหมือนตะขอนะครับเก็บนิ้วโป้งเก็บนิ้วก้อยนะครับ ในกรณีของ recurve นะครับเราจะจับแบบที่เขาเรียกว่า split ก็คือเว้นช่องนิ้ว นะครับอย่างนี้ ในกรณีนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ดูนี่นะครับเริ่มจาก barebow ก่อนฝึกยังไงนะครับก็ฝึก hook ไปนี้เป็นตะขออย่างนี้ครับเกี่ยว เข้าไปนะครับดูนะครับเวลาเราดึงนะครับต้องไม่งอข้อมือนะ ถอยมาให้ดูอ่ะนี่นะครับ นี่นะครับ hook จะเข้าตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เราแล้วกันนะครับ Hook เสร็จ อันนี้เป็น three under นะจำไว้นะ three under คืออยู่ข้างล่างนะครับพอ three under แล้วเนี่ยพอ barebow เนี่ยพอเลื่อนระยะนะครับเราก็จะสามารถ string walk เพราะว่ามันไม่มีศูนย์อันนั้นลองย้อนกลับไปดูแล้วกันหรือเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวค่อยทำเรื่องขยายความอีกทีนะครับส่วน ตัว recurve split อย่างนี้ที่ผมบอกนะครับ split ตัวนี้จะเข้าที่ใต้คางนะครับ ประมาณนี้ ต่างกันทีนี้สิ่งที่มันต่อมาก็คือตัวป้องกันนิ้วเราก็คือ finger tab ตัว finger tab นะครับอย่างของ barebow อย่างเงี้ยด้วยความที่เขาไม่จำเป็นต้องเจาะร่องนะครับเพราะเขาไม่ได้ split นิ้วหรือแหวกนิ้วระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเพื่อให้ลูกอยู่จับข้างล่างเพราะฉะนั้น tab เนี่ยก็จะเป็นแบนๆอย่างนี้นะครับก็จะมี scaleตัวนี้เอาใช้ในการ string walk นะครับก็ดูระดับว่าถ้าสมมุติเรายิงใกล้แล้วลูกมัน เล็งแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้วก็ string walk ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมาจับนะครับอย่าง three under ปกติถ้าเกิดติดเลยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทำเป็น hook นะเกี่ยว ขึ้นมาเห็นไหมครับ three under ในกรณี string walk ก็ลงมาดูแล้วกันว่าเรา string walk เข้าไหนนะครับก็มาเหมือนเดิม อันนี้ของ barebow นะ ของ recurve อยู่กระเป๋านี้ ยากหน่อย อึบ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  recurve โอ้โหกระเป๋าก็ นี่นะครับของ recurve มันจะมีตัวกั้นนิ้วเนี่ยให้ ตัวกั้นนิ้วตรงเนี้ย มันจะไว้ทำเป็นตัวคั่นเว้นไม่ให้นิ้วเราเนี่ยไปบีบลูกแล้ว tab หนังนะครับเขาจะเว้นช่องมาให้เห็นไหมครับอ่ะดู พอเวลาเกี่ยว มันก็จะเกี่ยว split เนี่ยครับ เห็นไหมครับพอดีเลย อยู่ท่านี้ ของ recurve ดึงขึ้นมาปั๊บเข้านี่ เห็นไหมครับ เหมือนกันทีนี้ แรกๆอ่ะคนจะยังแบบงอมือมั่งผิดมือมั่งมันจะเจ็บนะปล่อย relax ไปนะครับดึงไปตรงๆ อ่ะ ส่วนเรื่องการ hook น่าจะมีแค่นี้เดี๋ยว คลิปถัดไปจะมาสอนเรื่องอะไรก็ ค่อยว่ากันแล้วกันเพราะตอนนี้ยังคิดไม่ออก <laughs> โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม